ว่าเด็กม.ปลายไม่เหมือนเด็กม.ต้นนะครับ เด็กม.ปลายเนี่ยเขาเลือกเรียนในวิชาที่เขาถนัดแล้ว นะครับ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับ เอส เอ็ม อี เนี่ย เขาเป็นเด็กที่เขาเก่งด้านคณิตวิทย์แล้วก็อังกฤษ เด็กห้องวิทย์ก็เหมือนกันนะครับเขาเก่งคณิตวิทย์ ศิลป์คำนวณของเขาบอกเขาเขาเก่งภาษากับคณิต
การ reset กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวหมายถึงว่าเดี๋ยวจะต้องคุยไล่ของเด็กไปแต่ละห้องแต่ละห้อง นั่นหมายความว่าท่านสอนห้องไหนจะลูกท่านอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือไม่แต่ว่าอยากให้อะไรที่เป็นปัญหาและพฤติกรรมของเด็ก ก็ก็อยากให้ช่วยกันสะท้อนนะครับเพื่อจะเอาปัญหาต่างๆมาแก้ปัญหาเด็กในกรอบตั้งต้น <coughs> เมื่อต้นปีนะครับเรามีคำสั่งบริหารระดับชั้นม.ปลายอยู่นะครับหัวหน้าระดับก็คือครูอำนาจรองหัวหน้าระดับทั้งสองท่านนะครับก็ได้นำเรียนไปแล้ววิชาการก็จะมีคุณครูเหมวันครูยุพดีคุณครูพิรยานะครับ ปกครองก็พี่เบิ้ลธันวาพลนะครับเป็นหัวหน้าอยู่แล้วก็น้องพรพี่พรสยามนะครับ สุจิตาจารุวรรณสุภัทรชัยเอกลักษณ์วิริยะทวีศักดิ์ เทคโนก็พี่พิวิทยาชัชลิตชัยเฉลิมนะครับประชาสัมพันธ์คุณครูพรทิพย์ครูทาสินีสุกัญญา การเงินสุชานาถกชมนธนวันนะครับเลขาก็ทิติยาดวงใจในกรอบตั้งต้นที่นำเสนอในส่วนต่างๆเหล่านี้เพราะจะมีในส่วนของที่ ในกรอบของเด็กที่มีปัญหานะครับก็อย่างน้อยๆในส่วนของงาน ครูที่ดูแลเรื่องของวัดผลและเรื่องของงานปกครองเพราะถ้าได้ช่วยกำราบหรือว่าแก้ปัญหาเด็กในกลุ่มนี้ นะครับก็จะได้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 ช่วยกันดูแลด้วยซึ่ง ในข้อมูลส่วนแรกที่นำเสนอคือเรื่องของข้อมูลด้านหลังสุดที่เป็นข้อมูลตามตาราง ผลการเรียนของนักเรียนนะครับซึ่งข้อมูลในตารางนี้จะเห็นว่าในส่วนของถ้าดูส่วนล่างสุดของนักเรียนที่ยังผลการเรียนไม่ถึงสองนะครับของม สี่ของม สี่จะมีอยู่เก้าคนนะครับ ของม สี่มีอยู่เก้าคนที่ไม่ถึงสองนะครับม ห้าจะมีอยู่สิบเอ็ดม หกจะมีอยู่เจ็ด เพราะฉะนั้น ต้องมาดูว่าอยู่ห้องไหนนะครับที่จริงก็จะเห็นข้อมูลนะครับนี่คือข้อมูลในส่วนของนักเรียนที่ผลการเรียนไม่ถึงสองซึ่ง มันก็จะไปสอดคล้องกันกับข้อมูลของนักเรียนที่ เรียนคนข้อมูลจริงคือหกคนนะครับ แล้วก็ม ห้า สิบสี่ม หกอีกเจ็ดซึ่งเด็กกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเดียวกัน ทีนี้มาดูว่ากลุ่มเดียวกันเป็นของกลุ่มไหนนะครับก็ต้องมามามาช่วยกันวิเคราะห์ว่าเราจะแก้ปัญหาของเด็กกลุ่มนี้อย่างไร
อ่าแล้วก็มีมีออนนะคะ อันนี้สามารถเผยชื่อได้เลยใช่ไหม
ยังยังไม่ได้ประสานมาครับผอทีนี้นะครับ ในส่วนของนักเรียนอีกหนึ่งคน
ส่วนที่ต่อจากม สาม ที่เรียนภาษาจีนตั้งแต่มต้นมาแล้วก็มาต่อภาษาจีนม สี่ นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ คนที่สามแล้วก็พาเพื่อนรอดได้ในการที่ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจก็อธิบายได้สอนเพื่อนได้